เป็นการพบกันของ แอร์โร่ ไรซิ่งมวยไทยครับเจอกับขุนพลเอิร์ท ส.สมหมายนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับคุณสุดล
ครับแอโร่ครับก็สามสิบปีครับคุณพลเอิร์ธยี่สิบเอ็ดครับน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า กับหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ ชนะหกสิบเจ็ด แพ้สอง เสมอ น่าจะเป็นแพ้สามแพ้สามสิบป่ะพี่แบน
ครับ
ฮะประวัติขึ้นมาไม่เป็นไรครับขออภัยครับก็เดี๋ยว มาดู นักมวยมุมแดงครับแอโร่นี่วัยสามสิบปีจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group นะครับ ก็ในทีมงานของเกียรติเพชรส่งเข้าประกวดนะครับ
ครับ ในขณะที่ขุนพลเอิร์ธนะครับขุนพลเอิร์ธ ส.สมหมายอายุนี่ยี่สิบเอ็ดปีครับเป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับสำหรับทางด้านของขุนพลเอิร์ธนะครับ หรือว่าชื่อเดิมก็คือเพชรทองคำเฟียสปทุมนะครับ คนนี้นี่ก็ชกมวยมานี่โอ้โหเรียกว่าผ่านศึกมานับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับ
โชคโชนโชคโชน
โชคโชนครับ
ครับ
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีในคู่นี้ครับอาจารย์พิเชษฐ์กหกสิทธิ์ครับทำหน้าที่บนเวทีครับ
ครับ ขุนพลเอิร์ธก็ในทีมของกลุ่มพลังใหม่ครับส่งเข้าประกวด
อ่า
ก็อย่างที่เรียนในช่วง แรกนะครับนี่เป็นช่วงที่สองครับเราอยู่ทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ช่องยี่สิบสี่นะครับ
ครับ
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสองชั่วโมงเต็มๆนะครับวันนี้คู่ต่อไปเรามาดูศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อลงต้มครับจะดวลกับเพชรแสนแสบสจโต้งปลาจีนและก็คู่รองครับสิงห์เพชรบอรุ่งโรจน์ครับแลกโหดกับสั่งฟ้านอนวัดยิมแล้วก็คู่เอกนำรายการครับสมรักน้อยครับจากทีมเพชรยินดีครับจะดวลกับ สุภชัยเล็กจากสจวิชิตครับ เอาละครับ
อ่านะครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่าเรามีถ้วยรางวัลสำหรับนักชกยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ถ้วยรางวัลจากคุณพินิจจารุสมบัตินะครับจะเป็นผู้มอบให้นะครับ อ่านะครับ การแข่งขันของคู่นี้ครับตามกติกาของเวทีมวยลุมพินีซึ่งเน้นเรื่องของการออกอาวุธเป็นสำคัญนะครับจะมีการเก็บคะแนนทุกยกนะครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นแต่ละยกมีความหมายนะฮะจะมัวมาติดชึ่งอยู่ไม่ได้แล้วครับ
ครับกฎกติกาก็แจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งนักมวยหัวหน้าคณะพี่เลี้ยง ผู้จัดการทราบกันดีเลยนะครับ
ครับ
ว่าจะชกอย่างไรครับให้ได้คะแนนครับ แล้วก็เรื่องของการทำผิดกติกาก็รู้ทุกคนเลยนะครับนักมวย
ครับ แหมมวยคู่นี้นี่ต่างศึกต่างสายนะครับ เกียรติเพชรเจอกับส.สมหมายหรือกลุ่มพลังใหม่ สนุกแน่นอนครับ
ซ้ายกับขวาครับ ถือว่าเป็นศึกรวมน้ำใจของวงวงการมวยนะสู่ชายแดนนะครับ เรื่องของการบริจาคเดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ดูบนเวทีก่อนครับ ยกแรกแดงแอโร่ น้ำเงินขุนพลเอิร์ธ
มาดูหุ่นดูไซส์ดูขนาดครับของขุนพลเอิร์ธ ได้ช่วงสูงกว่าอย่างชัดเจนเลยทีเดียว เดี๋ยวครับเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าความยาวความใหญ่แบบนี้จะสร้างปัญหาให้กับแอโร่มากมายขนาดไหน
แอโร่นี่ซ้ายหนักแรงนะครับ ขุนพลเอิร์ธก็มีแข้งขวาแล้วก็ในนี่ตีเจ็บ ค่อยๆเบียดเข้าหานะครับ วันนี้พี่น้องแฟนมวยในเวทีนี้ก็ทั้งไทยแท้ ต่างชาติก็ถือว่าหนาแน่นนะครับพี่แบน
ครับ มาได้ครับเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับมวยในวันนี้
ฮะ
สนุกถึงใจแน่นอนครับ กรรมการพิเชษแยกออกมา เกมพยายามที่จะเน้นตั้งแต่ช่วงต้นเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เรียนทราบไปแล้วเพราะว่าแต่ละยกนั้นมีความหมายออกคะแนนทุกยกนะครับท่านผู้ชม
ครับ ห้ายกเต็มๆนะครับ ขยับเข้าหาครับน้ำเงิน ขุนพลเอิร์ธ ทีมของสอสมหมายครับกลุ่มพลังใหม่ เข้าในแล้วครับเข้าในเนี่ยกดแขนไว้ครับหัก ใช้เหลี่ยมสู้ครับทางด้านแอโร่
อ่าตีไม่ได้แยกออกมาครับว่ากันใหม่ หมดยกที่หนึ่งครับ แดนของพวกเรานะครับอย่างคุณมิตรคร สองหมื่น บาททนายอัจฉริยะนะครับ หนึ่งหมื่น บาทคุณเจี๊ยบรามอินทรา หนึ่งหมื่น บาทครับมีแน่ หนึ่งหมื่น บาทจิมมี่วาดี้ สองหมื่น บาทคุณชูทางด่วน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ชัยวัฒน์นะครับและเอกปัตตานี หนึ่งหมื่น บาททวีศักดิ์เล็ก หนึ่งหมื่น บาทโอ๊ตอภิชาติ สองหมื่น บาทรวมแล้วที่สอง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทด้วยกันครับ
โอ้สุดยอดเลยครับน้ำใจของคนวงการมวยครับ สู่ชายแดนครับ โอ้โหหมัดซ้ายของ แอโร่ นี่ครับแอโร่นี่ เตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงครับ
อ่า
อย่างที่เรียน ขุนพลเอิร์ธรูปร่างได้เปรียบครับช่วงชกได้เปรียบเดินเบียด มีแข้งขวาแล้วก็วงในครับตีเจ็บตีได้ไหมครับ
แอโรนี่แปลว่าลูกธนูนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะโอ้โหหมัดครับหมัดยังไงลูกธนูเลยเวลาปล่อยออกไป ว่าไม่ธรรมดาครับแอโร่
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ Group ครับ นี่อยู่กับ เสียเหลี่ยมครับ <laughs> เตะซ้ายอ้าวเบียร์ดีครับ ขุนพลเอิร์ธขวายาว
แม่
ซ้ายดึงตัวหลบทันครับแม่
แม่ดึงตัวได้สวยนะเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับ สายตาดีมากครับ
อ่า เดินครับเดินเบียดครับขุนพลเอิร์ธอ้าวความยาวความใหญ่ไม่เคยปราณีใครอ้าว เสียหลักล้มไปนิดนึงครับลุกขึ้นมา เดินลุยเข้าหาครับขวาคอขวาคอตีได้ไหม ปรามตีเข้าไปครับเต็มเข้าไป ตีกันไม่ถนัดแยกออกมา
นี่ครับเป็น เป็นลูกเก่งของขุนพลเอิร์ธครับ อือหือซ้าย วันนี้ เดินเบียดอีก อาศัยรูปร่างช่วงชกครับปั้มฟัด เกาะนี่ครับพอจังหวะไม่ได้กรรมการจะเข้ามา แยกครับแล้วก็สับวงนอก
ครับ ยังเดินเหมือนเดิมครับขุนพลเอิร์ธเดินเบียดเข้ามาแม่ต้องระวังหมัดของแอโร่ให้ดีครับ รอบวกอยู่แล้วก็หมัดของแอโร่
เก่งกำปั้นแน่นเลยครับจะคำจุดโฟกัสเจอไหมครับ อือหือซ้ายไม่โดน นี่ครับขวายาวครับขุนพลเอิร์ธขวาในแล้วครับเกาะแล้วเอ้าปั้มตีไปหนึ่งที
โอ้โห ว่ายังตีไม่ต่อเนื่องครับขุนพลเอิร์ธ มันต้องให้ต่อเนื่องมากกว่านี้ เกมยังเปิดอยู่ครับอ้าวขุนพลเอิร์ธเดินเข้าหามีหมัดสู้เหมือนกันอ้าวมาสิ โอ้โหครับใครดีใครอยู่เลยครับมาแล้วคว้าคอคว้าคอตีเอาแล้ว
ตอนนี้วัดกันแล้วครับหมัดกับเข่า <laughs> หมัดซ้ายทรงพลังของแอโร่กับเข่าฉมวกของขุนพลเอิร์ธครับหมดยกที่สองฝีมือสร้างผลงานให้ดีนะครับวันนี้มีถ้วยรางวัลเกียรติยศของอดีตรองนายกรัฐมนตรีมอบให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
ท่านพินิจจารุสมบัติ
นี่แล้วทีมงานของเกียรติเพชรมาแล้วครับคุณตีสุวรรณนะครับวันนี้มาลุ้นทางด้านของแอโร่เหมือนกัน อ้าวมา เอาละครับ เกมอยู่ในช่วงของยกที่สามครับวันนี้ถือว่าเป็นการรวมน้ำใจของคนวงการมวยนะคุณสุนนท์นะ
ใช่ครับสู่ชายแดนครับฮะ ชูทางด่วนมีแน่สิทธิ์เซย อ่าตอนนี้คุณอัจฉริยะก็อยู่ในเวทีนะครับ
อ่า นี่ครับปรำปรำแหมเนี่ยฮะวงในตีได้ตีกันไปครับ เกมเนี่ยเปิดตั้งแต่ช่วงต้นแล้วนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยโอ้โหออกมาหมัดเป็นชุด อย่างที่ทราบไปแล้วครับว่าคะแนนนั้นออกทุกยกนะครับท่านผู้ชม
ครับหลังจากหมดยกแล้วกรรมการก็จะเดินไปเก็บใบคะแนนครับ แล้วก็มาให้ประธานเทคนิค เก็บไว้นะครับ อืมเกมเดือดขึ้นแล้วครับตอนนี้ เดินเร็วขึ้นครับขุนพลเอิร์ธ ทีมงานของสสหมายบอกให้บุกเข้าไปครับบุกเข้าไป
นะ
<laughs> ช้าไม่ได้ครับ แอโร่ก็ ยิงมาซ้าย เอาละครับ ใครอยู่ใครไปมีศอกหน้าด้วยครับขุนพลเอิร์ธฟันแล้วครับปั้มแล้ว
โอ้โหศอกหน้าเมื่อสักครู่นี้ดูให้ดีว่าแอโร่แตกหรือไม่แตกนะครับท่านผู้ชมครับ ปักศอกมาแบบนี้ได้ลุ้นได้เสียวแน่นอน โอ้โห ต่อยซ้ายลูกนี้เต็มคางของคุณมนเอิร์ธ โอ้ยดูซึมไหมเหมือนกัน
โอ้โหหมัดนี้ครับ <laughs> หมัดธนูเลยพี่แบนนี่แอโร่ธนูธนูอ้าว
เนี่ยแหละครับ
โอ้แต่ฟื้นไวฟื้นไวแล้วเดินเสียบครับเดินปั้ม เดินตีครับทางด้านขุนพลเอิร์ธ
โอ้โหครับ
ตีต้องตีให้ต่อเนื่องนะ
ต้องอย่างนั้นเลยนะ
อ่าอ้าว
ต้องตีให้ต่อเนื่อง เนี่ยครับ วางแข้งสู้โอ้โหปักศอกมาทีหนึ่งคุณพลเอิร์ธ โอ้โหวงใน เหนียวแน่นเหลือเกินครับเอาละครับเริ่มที่จะมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับคุณพลเอิร์ธ
ครับวงในนี่แอโร่สู้ด้วยเหลี่ยมนะครับนี่ฮะวงนอกก็ อาศัยแข้งซ้ายนะครับ ล็อกคอโอ้โหล็อกแล้วขึ้นเข่าซ้ายดอกนี้ครับแม่เสียบเนื้อเนื้อเลย
โอ้ โห
อ้าว อีกครึ่งนาทีครับยกที่สาม ด้านล่างครับ เทรนเนอร์ของ เอฟ เอกรุ๊ป
นะเทรนเนอร์ออฟ
บอกศาสตร์ซ้ายออฟ
ออฟของเจียมา
ออฟของเจียมอ้าวหักเหลี่ยมลงไป
อ่า
ขุนพลเอิร์ธครับ
อ่า
ปลายยกปลายยกใครจะได้ครับโอ้โหถึงตัวเลยครับกระโดดใส่เลยมั่นใจมั่นใจเพลงเข่าครับมั่นใจเพลงเข่า
มาตามกฎกติกานี่เหลี่ยมมวยนี่ไม่มีคะแนนนะครับว่ากันถึงเรื่องของอาวุธมวยอย่างแท้จริง อ่านะครับ โอ้โหครับหมดยกที่สาม
ให้ทางด้านแอโร่นั้นออกอาวุธไม่ได้เท่าไม่ได้ดังใจครับ
ครับ
เดี๋ยวดูสองยกที่เหลือครับ ตรงนี้ยกสี่ ทีมงานของแดงครับ ใครเอเวกรุ๊ปบอกให้ผลักแล้วก็ต่อยครับ
อ่า
จะได้ไหม เพราะว่า ทางแผนน้ำเงินเขาฟัดเหมือนเดิมครับเนี่ยเขามั่นใจวงในครับ
ครับ นั่นนะฮะหลังจากที่หมดยกสามนี่ชูมือเข้ามุมเลยครับคุณพลเอิร์ธมั่นใจครับ ตอนมาอีกแล้วครับพยายามที่จะอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งบทคู่ต่อสู้
แต่เวลายังมีนะครับ นี่ยกสี่ สำคัญคืออาวุธของแอโร่นี่แหละครับ
นี่ฮะ
จะมีหมัดเหมือนช่วงต้นยกสามป่ะพี่แบน
หมัดธนูฮะ
อ่าต่อยเม็ดนั้นน่ะ ครับ
มีของดีนี่ต้องใช้นะไม่ให้มีของดีแล้วเก็บเอาไว้ไม่ได้นะ
ใช่ใช่ โอ้โหแกก็ทะเลาะไม่เลิกถึงตัวตลอดแบบนี้ครับนี่ฮะฟัดได้เปรียบเลยครับเกาะในอ่ามีในสู้
เออ
ต้องสู้ในด้วยนะครับทางด้านแอโร่
นั่น โอ้โห วันนี้นี่คุณพลเอิร์ธเท่าที่ได้ดูถึงตอนนี้นี่ถือว่าชกในเกมของตัวเองเลยนะครับ เน้นวงในเป็นพิเศษแล้วก็ในค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นด้วย
ครับเป็นอาชีพของเขานะครับฝ่ายน้ำเงิน ขุนพลเอิร์ธ แอโร่เอาวงนอกนี่จะได้ไหมวงนอก แฟนๆที่เชียร์
อือหือ
แดงอยู่นะครับก็ต้องภาวนาให้ออกหมัดให้เยอะกว่านี้นะครับ ฮะอ้าวมีเข่ามีเข่ามีเข่าสู้
แม่ แต่ถ้าชกกันวงในแบบนี้นี่แอโร่ใช้หมัดลำบากครับ
<laughs> ใช่ครับ ฮะ โอ้ต่อยลำตัวครับต่อยขวา แล้วก็คีบเลยครับคีบโอ้โหอ้าว โอ้โหครับการบ้านข้อใหญ่เลยครับ
นั่นนะครับ
ของ ทีมงานของ เอฟ เอ Group ครับนี่ครับหมัดเลยครับ
แต่แต่เรื่องของหมัดมวยอะไรก็ไม่แน่นะคุณสุนนท์นะ
ไม่แน่นอนนะเพราะว่านี่ยังมีเวลาอีกเยอะเลยนะครับ
เออ
ยกสี่ เหลืออีกเกือบหนึ่งนาทีแล้วก็มีอีกหนึ่งยกด้วยครับ
แอโร่เดินเดินเข้ามา มาจะหมดแรงหรือเปล่า แหมปรับตีแบบนี้นี่ไม่ใช่ทางของแอโร่
ถ้าวงนอกนี่มีโอกาสได้ลุ้นนะครับ โอ้โหแต่โอกาสต่อยนี่แทบจะน้อยมากครับถึงตัวตลอดครับ
เออ
รักฉันนานๆ
โอ้โห
โอ้โห
ขวาแบบนี้นี่ มาโดนเข้าไปหลายขนาดครับ ไหวไหมอ่า ในช่วงของปลายยกที่สี่แล้วนะครับเกมก็ยังเดินลุยเข้าหานะครับสำหรับขุนพลเอิร์ธวันนี้ ทั้งแข้งทั้งเข่าวงในนี่เหนียวแน่นแล้ว นี่ครับ ทั้งเตะทั้งแทงโอ้โหอ้าว
เอาถ้าอย่างนี้มีลุ้นนะอย่างนี้มีลุ้นนะอย่างนี้อย่างนี้มีลุ้นนะอ้าวลำตัวครับ ยังมีเฮอยู่นะ เออ ทำเป็นเล่นไปนะครับ
<laughs>
<laughs> หมดยกที่สี่ ไพ่ใบสุดท้ายครับ
จะ เอาละครับไม่ต้องคิดมากครับหมัดธนูของแอโร่ เอาละครับจับตาดูให้ดีครับยกห้ายกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่า
เนี่ยพยายามพยายามจะดิ้นให้หลุด แล้วก็หมัดตวิลำตัว
เนี่ยครับโอ้โหเตะขวาไปทีหนึ่งครับอ้าว ดูนะครับว่าทางแอโร่จะทำไงแอโร่นี่ยังไม่สามารถที่ใช้หมัดให้เกิดผลได้เลยนะครับในช่วงของยกห้า
มาได้หมัดแค่ต้นยกสามอ่ะหมัดนั้นหมัดเดียวอ่ะ
เออ
หลังจากนั้นก็ โดน เข่าอะไรเน้นเข่า ชกแบบว่าถึงตัวตลอดฮะ
ครับ
ทำให้แอโร่นั้นออกอาวุธตัวเองไม่ได้เลย
อืมนะ
ฮะ
เรียกว่าชกตามเกมของตัวเองอ้าวครับ เข้ามาเนี่ยรอซอยเลยครับซอยแบบนี้ก็เรียบร้อย
เนี่ยฮะด้านล่างเห็นไหมล่ะออฟออฟของเจียมบอกดันดันออกไป ให้ดันออกไป
เออ อ้าว
เอาละครับเนี่ยถ้าหมัดอย่างนี้ได้ลุ้นครับหมัดแบบนี้
มาแต่ว่ามันต่อยไม่ต่อเนื่องเนี่ยสินะจะต่อยได้ทีนึงเนี่ยอ้าวขุนพลเอิร์ธถึงตัวเลย
ครับ <laughs> ครับ
คว้าแบบนี้นี่ต่อยไม่ได้แล้วครับ
นะครับทิ้งครับทิ้งซ้าย สวมหมวกกันน็อกครับทางด้านน้ำเงิน ขุนพลเอิร์ธ แล้วก็ขวาคอ
อ้าวอ้าว
ขวาคอนี่ปลอดภัยนะครับ
<laughs>
<laughs> อ่าเพราะว่าเราไม่เห็นศอกของ แอโร่ด้วยนะพี่แบนไม่มีศอกนะ
เออไม่มีศอกเลย
ไม่มีศอกด้วย
มาแต่ก็เข้าใจอยู่นะเนื่องจากว่าปะทะกันไปหลายๆยกเนี่ยเรี่ยวแรงมันก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปนะ
ครับ
อ้าวยังแข็งใจยังแข็งใจ ยังไม่รู้เฮิร์ตอ้าว แอโร่
อีกหนึ่งนาทีครับยกสุดท้าย ก็พยายามทำตามที่ พี่เลี้ยงบอกนะครับ โอ้ถ้าออกอาวุธเยอะๆนี่ เสียงเชียร์ยังยังพอมีนะครับในเวที
เออนั่นนะสิ
อ่ะ
คือทำได้นี่พร้อมที่จะเชียร์อยู่แล้วว่ากันเถอะ
อ่า ครับ เอาละครับ โอ้โหเอ้าตอนนี้มาฮึดที่เข่าแล้ว แอโร่
มามามาแย่งอาชีพของคุณพลเอิร์ธได้ไง
เอ อ จะทันไม่ทันทันไม่ทันครับ เอาเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง เตะเข่าครับเน้นเข่าครับเน้นเข่าครับ ปีเร่งกองรัวแล้วครับ
<laughs>
ช่วงท้ายเกม
เอาเอา ตราบใดที่ ระฆังยกสุดท้ายยังไม่สิ้นสุดนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ กรรมการพิเชษแยกออกมา
หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหนี่แหละครับ
นะครับ และนี่ก็คือภาพสวยๆครับดีๆครับที่เราได้เห็นกันนะครับ
อ่า รุ่นรุ่น ถูกต้องครับรุ่นพี่รุ่นน้องครับ
เนี่ยฮะ เป็นภาพเรียกว่าสปิริตดีกว่านะครับ
ใช่ใช่สปิริตสปิริต
ในการให้เกียรติคู่ต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องก็ตามทีครับหลังจากที่ชกกันเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับของการต่อสู้ครับ เอาละครับตอนนี้กรรมการพิเชษก็รับใบคะแนนนะครับจากกรรมการทั้งสามท่านแล้วก็มาส่งมอบให้กับอาจารย์ธนงพุ่มพนิษฐ์ประธานเทคนิคครับก่อนที่จะมีการตัดสินชูมือให้กับนักมวยมุมน้ำเงินครับ